โรคไตกินผักอะไรได้บ้าง คุณหมอคุณหมอหนูงงไปหมดแล้ว มามาหมอจะเล่าให้ฟัง เราควรเลือกทานผักด้วย ในผักก็มีโพแทสเซียม หากไตเสื่อม เราจะขับโพแทสเซียมได้ลดลง คนเป็นไตเรื้อรังคือคนที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูง แนะนำให้กินผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางถึงต่ำ ผักที่มีโพแทสเซียมปานกลาง ถั่วลันเตา ถั่วพู ถั่วฝักยาว ผักคะน้า มะเขือยาว หน่อไม้ ผักกาดขาว ผักที่มีโพแทสเซียมต่ำ แตงกวา กะหล่ำปลี บวบ ผักกาดแก้ว ถั่วงอก ฟักเขียว
ฝาก Subscribe ให้ลองทำดูด้วยนะ